สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้นะครับร้านหนังวัวคลองถมเราก็มีออเดอร์สินค้ามาให้ชมอีกเช่นเคยครับวันนี้เราได้มาหลายออเดอร์เลยมาชมกันดูนะครับโดยเริ่มจากตัวแรกก่อนกับวันจันทร์ครับตัวนี้จะเป็นตัวซองมือถือของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เป็นแบบเปิดใช้ครับตัวนี้ทำเป็นหนังวัวสีเหลืองเย็บด้ายแดงครับผมสามารถที่จะใส่บัตรด้านหน้าด้านหลังของตัวเคสได้นะครับที่เราจะปริ้บัตรเข้าออฟฟิศแล้วก็เป็นปริ้บัตรเข้ารถไฟฟ้าครับตรงนี้ทำออกมาใส่ของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ครับในอนาคตพี่ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น เอส ยี่สิบห้า Ultra เพียงแค่เราฉีกเคสตัวนี้ออกประกบเคสตัวใหม่เข้าไปก็สามารถใช้งานได้เลยหนังตรงนี้เป็นหนังแท้นะครับผมไม่ต้องกลัวแตกลอกทนทานแข็งแรงครับตัวนี้พี่ลูกค้าเห็นตัวซองของ iPhone สิบหก Pro Max ที่เราทำออกมาเป็นสีเหลืองแดงครับเลยอยากได้บ้างตัวนี้เราทำออกมาเป็นแบบเปิดใช้เปิดใช้ก็คือเราจะมีปกหนังครับซึ่งกันแรงกระแทกได้ดีมากสามารถเปิดฝาแล้วก็สามารถพับคุยได้หนังไม่ต้องกลัวแตกลอกครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพับขอบเก็บริมออกมาเรียบร้อยกับด้ายแดงสวยงามตัดกันได้อย่างลงตัวครับพี่ลูกค้าอยากได้โลโก้ของที่ร้านเราก็เลยยิงเลเซอร์ลงไปให้กับรูปวัวตัวน้อยครับผม I Love Leather ต่อมานะครับผมจะเป็นเข็มขัดขนาดนิ้วครึ่งสีเหลืองเหมือนกันครับพี่ลูกค้าอยากยาวไปตีกอล์ฟครับในท้องตลาดมันมีแต่ พี วี ซี ใช้แล้วมันแตกลอกก็เลยมาให้เราทำเป็นหนังแท้ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วครับใส่ได้ทั้งยีนลำลองสแล็กตัวหนังนะครับแข็งแรงทนทานไม่อมน้ำครับสามารถใส่ลุยได้ทุกสุขสภาพครับผมตรงนี้ไม่เหม็นเปื่อยไม่ฉีกขาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวสายนาฬิกาครับเป็นของโอเมก้ากับตัวของ TAG ครับผมเรามาเริ่มกับตัวของโอเมก้าก่อนตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษที่ไม่มีขายในท้องตลาดครับเนื่องจากว่าบานพับของเขาเนี่ยจะใช้เป็นลักษณะด้านยาวกับด้านสั้นซึ่งต้องตีสเกลขึ้นมาใหม่ปกติสายนาฬิกาครับด้านสั้นจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กับ สิบเอ็ดจุดห้า ด้านยาวแต่ว่าตัวนี้ต้องทำออกมาเป็น เก้า กับอยู่ที่ สิบ ครับผมซึ่งเวลาทำออกมาแล้วจะต้องไล่ความหนาตรงช่วงคอบนให้หนาเข้ากับตัวเรือนของโอเมก้าแล้วไล่ loop ลงไปให้มันบางสอดรับเข้ากับบานพับ buckle ของโอเมก้าครับซึ่งตรงนี้นะครับเวลาเราเปลี่ยนประกอบลงไปแล้วถ้ามันทำออกมาไม่สมบูรณ์มันจะลงเข็มลงไปไม่ได้และที่สำคัญเวลากดแป๊กล็อกเนี่ยมันจะเด้งออกทันทีครับเพราะว่ามันหนาไปในท้องตลาดจะมีแต่ พี วี ซี ครับเส้นละ เจ็ดถึงแปดพัน บาทซึ่งลูกค้าซื้อมาใช้กันแล้วเนี่ยเริ่มฉีกขาดและเหม็นเปื่อยเรื่อยๆครับผมด้วยความที่ว่าพอดูว่าเราทำได้ก็เลยมาให้เราช่วยทำให้ครับตรงนี้เป็นหนังแท้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับเวลาใช้แข็งแรงทนทานไม่ต้องกลัวเขาฉีกขาดเวลาแป๊กล็อกล็อกแน่นสนิทเวลาใส่แล้วมันจะไม่แกว่งไปข้างหน้าครับเพราะตัวเรือนมันจะเด้งอยู่ที่หน้าข้อมือตรงนี้เจาะรูออกมาให้พอดีกับตัวแขนของพี่ลูกค้าครับแล้วด้านข้างของเราเป็นการพับขอบริบนะครับไม่ใช่เป็นการทาขอบลงสีเวลาใช้แล้วเนี่ยจะไม่ขูดมือนุ่มละมุนทนทานไม่มีกลิ่นเหม็นครับผมตรงนี้ก็เลยมีรูปประกอบกับตัวสายให้ชมกันซึ่งตรงนี้เป็นตัวเรือนที่สวยคลาสสิกมากแต่พี่ลูกค้ารีบไปครับเราก็เลยไม่สามารถถ่ายรูปคู่กับตัวนาฬิกาให้ชมกันได้ก็เลยมีลักษณะของตัวบานพับนะครับแล้วก็ตัวสายมาให้ชมแทนตรงนี้เนี่ยครับเราใช้แล้วจะไม่เผยอแบบนี้เลยแล้วก็เข้ารูปรูปสวยมากๆครับแต่ด้วยความที่ตัวเรือนเขามีมูลค่าและสวยงามอยู่แล้วครับก็อยู่ที่แต่ละท่านชอบส่วนหนังตรงนี้เราเลือกสีได้ด้วยนะครับเพราะว่าหน้าแต่ละหน้าเนี่ยจะมีเข็มดำเข็มแดงนะครับแล้วก็เป็นเรือนทองเรือนเงินตรงนี้ก็อยู่ที่แต่ละบุคคลชอบครับผม ส่วนตัวนี้ครับเป็นตัวสายของ Tag Heuer ครับผมพี่ลูกค้าครับอยากได้เป็นหนังสีน้ำเงินเย็บด้ายส้มเรามาดูกันนะครับ ตัวสายตรงนี้ครับเราทำออกมาให้มีความหนาครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะทำออกมาให้มันหนาครับแล้วก็มาที่ด้านล่างแต่ต้องไม่บางเกินไป เพราะตัวเรือนของ TAG ตัวนี้ดูแล้วเนี่ยมันจะบางจริงแต่มันมีน้ำหนักครับผม แล้วตรงนี้นะครับที่พี่ลูกค้าเลือกเป็นหนังสีน้ำเงินด้ายส้มเพราะอยากจะให้มัน match เข้ากับหน้าเรือนครับผม ตัวนี้พอพี่ลูกค้าเห็นหนังสีน้ำเงินด้ายส้มที่ร้านแล้วชอบใจมากก็เลยแวะมาให้เราตัดทำตัวนี้โดนดักด้วยนะครับเพราะไซส์เขาเป็นไซส์ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบสอง ครับผม ซึ่งในท้องตลาดจะเป็นไซส์นี้ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวไซส์ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบเอ็ด ครับผม ซึ่งถ้าเอาไซส์ ยี่สิบสี่ ใส่เข้าไปหนังมันจะปิ้นครับ หรือถ้าทำเล็กกว่านี้ในท้องตลาดใส่แล้วมันจะเห็นเข็ม ตรงนี้เราก็เลยทำออกมาให้มันพอดีคอสมส่วนไล่ความหนาบางออกมาลงตัวมากๆครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ลูกค้าครับที่เอาตัวเรือนมาฝากไว้ให้เราจัดการทำลงไปนะครับผม ตรงนี้ก็ประกอบเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครบทุกชิ้นครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาช่วยชมคลิปมากดติดตามแล้วแวะมาอุดหนุนครับผมร้านเราอยู่ในคลองถมเซ็นเตอร์ดีด็อกสิบหกขีดสี่หาไม่เจอพิมพ์ใน Google ครับ หนังวัวคลองถมเราก็จะเจอกัน วันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ